สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Intelligence Update ประจำวันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของเดือนพฤศจิกายน คุณผู้ฟังอยู่กับชอล์กและน้องแนทค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนท
สวัสดีค่ะพี่ชอง
ค่ะ สำหรับสถานการณ์ที่เราเลือกมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ก็จะขอทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สถานการณ์สำคัญสำคัญที่น่าสนใจ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเรายังไงค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องนี้เรื่องสถานการณ์สำคัญในเดือนพฤศจิกายนที่จะเกี่ยวข้องกับไทยนะคะ ก็จะขอพูดถึงเรื่องสถานการณ์อิสราเอลแล้วก็ฉนวนกาซาก่อน เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับไทยโดยตรงไปเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยทั่วโลกก็ยังให้ความสนใจกับปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลที่ฉนวนกาซาค่ะ ซึ่งในตอนนี้ทางรัฐบาลอิสราเอลเขาก็ประกาศว่าเข้าสู่ระยะที่สอง ก็คือมีการส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในพื้นที่ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับความรุนแรงแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง ส่วนกลุ่มฮามาสหรือว่ากองกำลังติดอาวุธฝ่ายตรงข้ามของอิสราเอลนะคะ ก็ยังไม่ประกาศยอมแพ้ และสิ่งที่ทั่วโลกกำลังกังวลก็คือยังคงมีการควบคุมตัวประกันเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวอิสราเอลแล้วก็ชาวต่างชาติที่อยู่ในฉนวนกาซานะคะ ซึ่งก็รวมถึงมีคนไทยอยู่ในจำนวนของตัวประกันดังกล่าวด้วย ตอนนี้นะคะ สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ให้ให้ความสนใจกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยจะเยือนกาตาร์และก็ประเทศอียิปต์ค่ะ เพื่อที่จะก็มีการคาดการณ์นะคะ ว่าน่าจะเป็นไปเพื่อไปประสานงานให้ทั้งสองประเทศเนี่ยช่วยเจรจากับฮามาสให้ปล่อยตัวประกันคนไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานว่ามีจำนวนอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง คนนะคะ และที่น่าสนใจค่ะก็คือการเยือนในครั้งนี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทยเนี่ยก็คือมีขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับที่โฆษกของกลุ่มฮามาสออกมาประกาศว่าจะทยอยปล่อยตัวปล่อยตัวตัวประกันต่างชาติบางส่วนค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่มีการให้รายละเอียดอะไรใดๆนะคะ สถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความกังวลไปทั่วโลกเลย เพราะว่ามีแนวโน้มจะกลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ค่ะ แม้ว่าในวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะมีรายงานว่ากาตาร์กับสหรัฐเขาประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวให้อียิปต์เนี่ยเปิดพรมแดนบางส่วนที่ติดอยู่กับฉนวนกาซานะคะ เพื่อให้มีการอพยพหนีภัยแล้ว แต่ว่าก็ยังเต็มไปด้วยเงื่อนไขในการอพยพนะคะ อย่างเช่นจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น หรือว่าเป็นชาวต่างชาติค่ะ เพราะฉะนั้นภาพรวมสถานการณ์นี้ก็ยังน่าห่วงกังวลนะคะ เอาละค่ะ เรากลับมาที่ประเด็นหลักของเราวันนี้ค่ะ สถานการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะ เรื่องของเรื่องค่ะ ก็คือในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีการประชุมระหว่างประเทศสำคัญสำคัญเกิดขึ้นหลายๆวงค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็เลือกมาอย่างน้อยสามเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงโลก แล้วก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรง โดยการประชุมอันแรกก็คือการประชุม คอป ยี่สิบแปด ที่สหรัฐ การประชุม คอป ยี่สิบแปด ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ส่วนอันที่สองคือการประชุมมานามาไดอะล็อกที่บาเรนตะวันออกกลาง และสุดท้ายคือการประชุม เอเปก ที่จะจัดขึ้นที่สหรัฐค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องแนทมาเล่าให้เราฟังนะคะ ซึ่งเราก็ขอไล่จากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน แล้วก็ไล่ขึ้นมาถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มได้เลยค่ะน้องแนท
ค่ะพี่ช็อปสำหรับปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ การประชุมระดับโลกนะคะ ก็คือการประชุม คอป ยี่สิบแปด หรือว่าชื่อเต็มคือการประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งสหประชาชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นโอกาสให้ผู้นำและตัวแทนรัฐบาลนะคะ ได้คุยกันอย่างจริงจัง ถึงการเตรียมความพร้อมและลดผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะธีมที่มีการประชาสัมพันธ์และชี้ชวนให้พลเมืองโลกนะคะ ร่วมกันติด แฮชแท็ก คือ แฮชแท็ก Actionism ค่ะ เพื่อเรียกร้องให้เกิดการนำสู่การปฏิบัติจริงค่ะ
อืม
และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่นัทอยากจะชวนมองค่ะ คือการที่เราเริ่มเห็นการส่งสัญญาณโดยเจ้าภาพอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ แสดงความมุ่งหมายที่จะส่งเสริมให้เรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่มองแค่ในมิติสิ่งแวดล้อมดินน้ำอากาศอีกต่อไปค่ะ โดยพยายามผลักดันให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยให้มีการมองอย่างเชื่อมโยงถึงประเด็นสันติภาพและความมั่นคงด้วยค่ะ ซึ่งบ่งชี้จากการที่การจัดการประชุม
อืม
คอป ยี่สิบแปด ครั้งนี้นะคะ มีการประกาศการเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันกับกรอบการประชุม Munich Security Conference ซึ่งจัดขึ้นก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นที่รู้กันนะคะว่ากรอบของ Munich Security Conference เนี่ยมุ่งเน้นประเด็นเรื่องความมั่นคงเป็นหลักค่ะ โดยความร่วมมือนี้นะคะ จะมุ่งเน้นการร่วมกันแก้ไขปัญหาภายใต้ธีม Relief Recovery and Peace Day ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งน่าเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ กับการใช้วิธีมองปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างองค์รวม ครอบคลุมไปถึงเรื่องความมั่นคงและสันติภาพค่ะ เพราะอย่างที่เราเห็นนะคะว่าที่ผ่านมาหลายปีนะคะ หลายประเทศเนี่ยทำแคมเปญรณรงค์ต่างๆ เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างมากนะคะ ถ้าพอเกิดสงครามขึ้นแต่ละครั้งค่ะ ผลจากการใช้อาวุธก็สร้างมลภาวะเป็นจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นผล
ค่ะ
จากกิจกรรมของมนุษย์ที่เปลี่ยน องค์ประกอบของบรรยากาศโลกอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญเลยค่ะ ซึ่งหากคุณผู้ฟังสนใจถึงภาพรวมของภัยพิบัติทั่วโลกกับ คอป ยี่สิบแปด นะคะ ก็สามารถกดไปฟังคลิปย้อนหลัง ของเรานะคะ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนความสำคัญต่อไทยนะคะ คอป ยี่สิบแปด นี้นะคะ นั่นขอเน้นไปในมุมที่ว่า กรอบนี้นะคะ เป็นประเด็นสำคัญระดับโลก เพราะดูจะเป็นไม่กี่กรอบในเวทีระหว่างประเทศนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยอาจเป็นความหวังเดียวของมวลมนุษยชาติก็ว่าได้ค่ะ ที่จะผลักดันและขับเคลื่อนจริงจังในการจำกัดอุณหภูมิโลกในระยะยาวไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งฟังดูเหมือนจะไม่เยอะนะคะ แค่ หนึ่งจุดห้า ถ้าเป็นการต้มน้ำนะคะ แต่นี่เรากำลังพูดถึงระดับโลกทั้งใบค่ะ เพราะการเปลี่ยน เพียงนิดเดียวนะคะ ทำให้ระบบนิเวศและโลกนะคะ ที่เราเคยรู้จักเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสน้ำอุ่น
อืม
พฤติกรรมของสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะแมลงนะคะ และที่สำคัญค่ะ โดยเฉพาะเชื้อโรคต่างๆค่ะ อีกทั้งเป็นกรอบที่ใช้ ในการติดตามพัฒนาการตามข้อตกลงปารีสนะคะ ซึ่งไทยก็ให้สัตยาบันไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งก็จะมีผลผูกพันไทยนะคะ และหนึ่งในประเด็นท้าทายสำคัญต่อไทยและหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ก็คือการที่จะทำตามข้อตกลงนี้ล่ะค่ะ โดยการไม่ฟอกเขียวหรือที่หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า green washing นะคะ ซึ่งก็เป็นเหมือนการลวงหลอกว่ารักโลก
อืม
แต่จริงๆเราทำแค่ภาพลักษณ์ค่ะ ซึ่ง เรื่อง คอป ยี่สิบแปด นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับไทยเป็นอย่างมากค่ะ ในฐานะประเทศที่ให้ความสำคัญกับภาคการท่องเที่ยวค่ะพี่เชา เพราะว่าอาจจะเป็นทั้งโอกาสและข้อจำกัดของไทยนะคะ ที่จะทำอย่างไรในการคงบทบาทตามแนวทางของคอปนะคะ ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็น ภาคส่วนเศรษฐกิจสำคัญของไทยนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวนะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีการใช้ทรัพยากรไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ หากไทยสามารถปรับตัวได้ไวเนี่ย ตลาดการท่องเที่ยวไทยก็อาจจะเป็นตลาดที่สามารถ คว้าลูกค้าไว้ได้สำหรับลูกค้ากลุ่มผู้รักโลกได้เช่นกันค่ะพี่ชอบ
อืมเห็นด้วยกับน้องแนทนะคะแล้วก็น่าสนใจมากๆอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการประชุม คอป ยี่สิบแปด ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ อ่าอย่าลืมติด แฮชแท็ก actionism นะคะซึ่งก็น่าจะทำให้ ทุกๆคนเนี่ยให้ความสนใจให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโลกรวน หรือว่าโลกร้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งการประชุมที่ถ้าไทยไปเข้าร่วมแล้วก็สามารถมีผลงานไปแสดงได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีแล้วก็ทำให้นานาชาติเห็นว่าไทยมีความจริงจังและพร้อมให้ความร่วมมือกับนานาชาติเรื่องการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและการแก้ไขปัญหาโลกรวนค่ะ สำหรับการประชุมที่สองนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ในต่างประเทศที่สองที่น่าสนใจแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะเกิดขึ้นช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ ก็เป็นช่วงกลางเดือนนะคะ จะมีการประชุมที่ สำคัญอันนึงที่เกิดขึ้นที่ประเทศบาเรนค่ะ คือการประชุมที่เรียกว่า มานามาไดอะล็อก ครั้งที่ สิบเก้า โดยเป็นการประชุมที่จะเป็นจัดโดยสถาบันวิชาการ ดับเบิลยู ไอ ดับเบิลยู เอส นะคะ หรือว่า International Institute for Strategic Studies ค่ะ ก็ถือว่าเป็นองค์กรสำคัญที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนผลงานด้านวิชาการ แล้วก็มี connection หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆ สามารถจัดการประชุมสำคัญสำคัญได้ในหลายที่ทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังพอจะนึกออกอีกอันนึงก็คือการประชุม แชงกรีล่าไดอะล็อก ที่สิงคโปร์ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นผลงานของ สถาบัน ดับเบิลยู ไอ ดับเบิลยู เอส เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการประชุมมานามาไดอะล็อกนะคะ ก็เป็นผลงานของ ดับเบิลยู ไอ ดับเบิลยู เอส เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเกิดขึ้นที่กรุงที่ประเทศบาห์เรนค่ะ โดยการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็นเวทีที่รวบรวมผู้แทนจากรัฐบาลต่างๆ ผู้กำหนดนโยบาย รวมถึงผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการจากทั่วทุกๆภูมิภาคทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป ตะวันออกหรือว่าทางอเมริกานะคะ ก็จะมาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ เพื่อที่จะไปคุยกันเรื่องสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะ โดยจะมีการคุยทั้งในมิตินโยบายต่างประเทศ ในมิติด้านความมั่นคง แล้วก็ความท้าทายหรือภัยคุกคามต่างๆ และที่เป็นไฮไลท์ที่หลายๆฝ่ายเขาสนใจก็คือในการประชุมมานามาไดอะล็อกเนี่ยก็จะมีบุคคลสำคัญของประเทศต่างๆ ไปเข้าร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ หรือว่าผู้แทนระดับสูงจากประเทศในตะวันออกกลางค่ะ ก็คือคล้ายๆว่าจะไปแถลงนโยบายในการประชุมมานามาไดอะล็อกนี้นั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องที่น่าสนใจมากๆในการประชุมมานามาไดอะล็อกในปีนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่มีสถานการณ์ความรุนแรงในฉนวนกาซาและการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั่วโลกก็เลยจะติดตามดูในการประชุมครั้งนี้นะคะว่าผลการประชุมหรือว่าท่าทีของผู้แทนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ภาควิชาการที่ไปเข้าร่วมในการประชุมมานามาไดอะล็อกเนี่ยจะเป็นยังไง จะพูดถึงสถานการณ์นี้ไหม หรือว่าพูดถึงอย่างไรนะคะ สำหรับรายละเอียดที่น่าสนใจจากวาระการประชุมหรือว่า agenda ในการประชุมครั้งนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีไฮไลท์อยู่ประมาณ สี่ห้า เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายสหรัฐต่อภูมิภาคตะวันออกกลาง เรื่องการทูตและการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในภูมิภาค เรื่องการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจโลกทั้งหลายนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องจีนกับสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องที่เขาจะคุยกันเกี่ยวกับการเสริมสร้างยุทธศาสตร์ และขีดความสามารถของประเทศต่างๆ เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งในภูมิภาคค่ะ และที่สำคัญก็คือมีจะมีการพูดเรื่องพลังงาน แล้วก็หารือเรื่องความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในรูปแบบใหม่ระหว่างประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยค่ะ สำหรับบาเรนนะคะ การที่บาเรนเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ โดยบาเรนเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมมานามาไดอะล็อกเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่มีการประชุมครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ สำหรับปีที่แล้วนะคะ งานนี้เนี่ยก็มีการจัดขึ้นเช่นเดียวกันในช่วงพฤศจิกายนเนี่ยแหละค่ะ โดยในครั้งนั้นเนี่ยมีการประชุมในธีมการจัดการระเบียบโลกแล้วก็การแข่งขันในภูมิภาคตะวันออกกลาง ไฮไลท์เมื่อตอนนั้นเนี่ยก็คือจะมีการแลกเปลี่ยนประเด็นการเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์เรื่องพลังงานค่ะ รวมถึงมีการหารือเกี่ยวกับผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งนอกภูมิภาคต่อความมั่นคงในตะวันออกกลาง ซึ่งถ้าเป็นตอนนั้นจินตนาการย้อนกลับไปเนี่ยก็น่าจะเป็นสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะ นอกจากนี้ค่ะเมื่อปีที่แล้วมีการพูดคุยกันเรื่องเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วก็การทำให้ระบบป้องกันประเทศทันสมัยมากขึ้น และก็มีเรื่องความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศต่างๆในภูมิภาคด้วยค่ะ ก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะคะว่าทุกๆปีเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องพลังงาน แล้วก็มีประเด็นเรื่องความขัดแย้งในภูมิภาค รวมถึงมีประเด็นเกี่ยวกับบทบาทของประเทศมหาอำนาจที่จะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะ ทีนี้การประชุมมานามาไดอะล็อกเนี่ยสำคัญหรือว่าเกี่ยวข้องยังไงกับไทยนะคะ ก็คือที่ผ่านมาค่ะไทยจะมีการส่งผู้แทนไปเข้าร่วมการประชุมมานามาไดอะล็อกเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าเวทีนี้ถือว่ามีความสำคัญค่ะ ในวันแรกที่ผู้แทนต่างประเทศที่ได้ไปเนี่ยเขาก็จะได้เข้าร่วมพิธีเปิด และนอกจากนี้ก็จะเป็นโอกาสค่ะที่จะได้หารือกับผู้แทนประเทศต่างๆ ที่ไปเข้าร่วมการประชุมด้วยโดยว่ากันว่าจะมีผู้แทนจากประเทศต่างๆเนี่ยประมาณ สี่สิบ ประเทศไปเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ส่วนผู้ที่ไปเข้าร่วมการประชุมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐ รวมๆแล้วมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนเลยค่ะ ส่วนวันที่สองนะคะก็จะได้เป็นโอกาสของไทยผู้แทนไทยได้ไปฟัง ได้ไปรับฟังว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขามีนโยบายหรือว่าท่าทียังไงต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ไทยได้ส่งผู้แทนไปเข้าร่วมท่ามกลางผู้แทนของประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการหาโอกาสขยายความร่วมมือแล้วก็ทำความเข้าใจของมุมมองของประเทศในตะวันออกกลางมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะสานต่อความร่วมมือระหว่างประเทศ ระหว่างตะวันออกกลางกับกลุ่มอาเซียนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะมีการประชุมกันไปเมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนนะคะ ในกรอบอาเซียนแล้วก็กลุ่มประเทศรอบอ่าวที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ เพราะฉะนั้นการประชุมมานามาไดอะล็อกที่ตะวันออกกลางนะคะ แม้ว่าจะเกิดขึ้นไกลสักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในตะวันออกกลางกำลังฮอตมากๆ และการที่ผู้แทนไทยของเราจะได้ไปเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยก็น่าจะเป็นโอกาสดีในการรับฟัง แล้วก็ขยายโอกาสความร่วมมือต่อไปค่ะ
ค่ะพี่ท็อปแล้วก็มาถึง การประชุมอันที่สามนะคะ ซึ่ง ก็เป็นหนึ่งการประชุมสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่แนนนะคะก็จะหยิบขึ้นมากล่าวถึงนะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือการประชุม
ค่ะ
Asia Pacific Economic Cooperation การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือที่เราเรียกชื่อย่อจนคุ้นชินคือการประชุม เอเปก นะคะ ซึ่งจัดขึ้นการประชุม เอเปก ครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นในระดับผู้นำ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า เอเปก Leader Meeting สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐใน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรอบของภาครัฐบาลภาครัฐต่างๆนะคะ และเช่นเคยค่ะ หนึ่งในไฮไลท์ของ เอเปก ก็คือมีการจัดกรอบคู่ขนานภาคเอกชนนักธุรกิจด้วยค่ะ และปีนี้นะคะ การประชุม เอเปก ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ซานฟรานซิสโก และแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งไทยนะคะก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศสมาชิก เอเปก และไทยก็เพิ่งเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนี้ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ โดยได้ส่งไม้ต่อให้กับสหรัฐในปีนี้ค่ะ ซึ่งการประชุมนี้นะคะ สหรัฐในฐานะเจ้าภาพเนี่ย ก็ได้เสนอแนวคิด Creating a Resilient and Sustainable Future for All นะคะ และเกร็ดน้อยนะคะ ที่เจ้าภาพอย่างสหรัฐได้พยายามอธิบายไว้และก็น่าสนใจนะคะ เขาพยายามเสนอว่าซานฟรานซิสโกนะคะ เป็นประตูสู่เอเชียแปซิฟิกสำหรับสหรัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จากเจ้าภาพอย่างสหรัฐว่าเอเชียแปซิฟิกค่ะ
ค่ะ
จะยังเป็นประตูบานสำคัญที่สหรัฐจะเปิดไว้ต่อไปค่ะ โดยประเด็นที่สหรัฐมุ่งเน้นในการประชุมเอเปกระดับผู้นำครั้งนี้นะคะ คือสหรัฐพยายามจะชูประเด็นเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค โดยให้ความสำคัญกับความยั่งยืน การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล การเพิ่มบทบาทให้กับสตรีในทางเศรษฐกิจ การส่งเสริมการค้า ความมั่นคงทางพลังงาน ความมั่นคงทางอาหารและสุขภาพค่ะ เรียกได้ว่าภาพรวมสิ่งที่เจ้าภาพ อย่างสหรัฐพยายามมุ่งเน้นปีนี้นะคะ ก็ค่อนข้างสอดคล้องมาในทิศทางเดียวกับไทยเลยนะคะ เพราะว่าหากเรามองย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ห้วงที่ผ่านมาเนี่ย กรอบการประชุมเอเปกนี้นะคะ ก็มีการเคลื่อนไหว อย่างต่อเนื่องตลอดห้วงปีที่ผ่านมาในหลายประเด็นและในหลายระดับค่ะ โดยต้นปีนะคะ
อืม
เมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ไทยก็เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการเศรษฐกิจเอเปกหรือ Economic Committee นะคะ แล้วก็มีการร่างปฏิญญารัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเอเปกซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จี ค่ะ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลไทยใน รัฐบาลที่แล้วนะคะ พยายามผลักดันเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ
และเมื่อช่วงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ไทยก็มีอีกหนึ่งบทบาทสำคัญในกรอบเอเปกและดูจะเป็นจุดแข็งของไทยในด้านการแพทย์ด้วยค่ะ อย่างการประชุมคณะทำงานด้านสุขภาพของเอเปก เพื่อหารือแนวทางความร่วมมือ สร้างความมั่นคงด้านสุ- ด้านสุขภาพ ในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ และแม้ในครั้งนี้นะคะ ภายใต้รัฐบาลใหม่ของไทยเนี่ย แม้ไทยเนี่ยจะเข้าร่วมในฐานะประเทศสมาชิกเท่านั้นนะคะ เราก็มีบทบาทและแนวทางที่ชัดเจนมากค่ะ ในการผลักดันไทยสู่ ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ซึ่งข่าวสดๆร้อนๆในวันนี้เองค่ะ พี่ชอก
อืม
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทยเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับตัวแทนบริษัท Microsoft แล้วก็ตัวแทนจากบริษัท Google นะคะ เพื่อเตรียมการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างกันค่ะ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นไฮไลท์นะคะ ว่าไทยเนี่ยอาจจะสามารถบรรลุแล้วก็สามารถลงนามกับ Microsoft และ Google ค่ะ ในห้วงการประชุม เอเปก นี้ที่สหรัฐค่ะ ซึ่งเราก็มารอดูกันนะคะว่าในสถานการณ์โลกเช่นนี้ค่ะ สหรัฐในฐานะเจ้าภาพการประชุม เอเปก และในฐานะประเทศมหาอำนาจจะนำพาโลกไปในทิศทางใดค่ะ ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับเปรูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โดยเพียงแค่สามการประชุมสำคัญในช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เราก็เริ่มเห็นเค้าลางแล้วนะคะ ว่ายุคปัจจุบันค่ะ ประเด็นระดับโลกต่างๆนะคะ ดูจะพัวพันยุ่งเหยิงกันไปหมดเลยค่ะ
<chuckles> เห็นด้วยค่ะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะ ความยุ่งเหยิงนี้แหละค่ะพี่เชาที่จะเป็นโอกาสให้ประเทศต่างๆต้องหันมาคุยกันนะคะ และอย่างที่พี่เชาได้พูดถึงไปแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยจะเป็นโอกาสของไทยที่จะพบหารือกับประเทศต่างๆ เพื่อหาโอกาสในการ สร้างความร่วมมือหรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศต่อไปค่ะ
ค่ะ
หากคุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกับเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นัทกับพี่ชอก็คัดสรรมานำเสนอเพียงสามอีเวนต์ใหญ่ๆเท่านี้ค่ะ หากท่านผู้ฟังมีประเด็นใดที่อยากเสนอให้เราลองหยิบมาเล่าหรือติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามหรือติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะยังติดตามสถานการณ์สำคัญที่น่าสนใจมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังต่อไปค่ะ และอีกและอีกหนึ่งช่องทางที่เรานำเสนอนะคะ คือเว็บไซต์ อินชาริง ดอท ซี โอ ค่ะ ซึ่งเราก็มีบทความและข่าวสารให้ติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างล่าสุดวันนี้ค่ะ เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจอัปเดตใหม่สองบทความค่ะ บทความแรกคือความฝันของนักอุดมคติว่าด้วยการต่อสู้กับกองทัพเมียนมาด้วยคริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชนค่ะบทความนี้ก็เข้ากับเทรนด์ในการประชุมของเอเปกพอดีเลยนะคะเนี่ย
อืม
และบทความที่สองค่ะ
ค่ะ
ก็คือการอนุรักษ์โลมาน้ำจืดในเอเชียและอเมริกาใต้ค่ะ ซึ่งก็เข้ากับขอบยี่สิบแปดโดยบังเอิญเช่นกันค่ะ
อืม จริงด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วเรายังมีกิจกรรมเป็นระยะนะคะนะคะ ให้คุณผู้ฟังสามารถเข้ามามีส่วนร่วม และล่าสุดกิจกรรมที่เราเพิ่งจัดไปนะคะ คือการตอบคำถามเนื่องในวันฮาโลวีนค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็พบกันใหม่ในวันพุธหน้าเวลาหกโมงเย็นแบบนี้เช่นเคยค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ อยากฟังเต็มอิ่มในวันหยุดก็ยังติดตามรายการ The Intelligence Weekly Review ได้ทุกวันอาทิตย์อีกทั้งรายการ The Intelligence Podcast และ The Intelligence Exclusive ที่จะมาเล่าเรื่องราวแบบเจาะลึกรายประเด็น สุดท้ายนี้ค่ะ สุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ คุณผู้ฟังก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะอากาศเริ่มเปลี่ยนฤดูแล้วค่ะ แล้ววันนี้นัทกับพี่ชาวก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ